ค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะ ลูกสีเขียวนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ
ประสมคำมาดูข้อที่1นะคะ รูปไก่ บวกสระเอ บวกรอเรือ รูปเรือบวกสระเอ เด็กๆสังเกต ตรงตัวที่1มันเป็นรูปไก่ก่อน แต่ข้างหลังไก่มันเป็นสระ นี่ถ้าเป็นสระแบบนี้ เราจะเอาสระขึ้นก่อน เขียน A ก่อนนะลูกนะ A แล้วก็บวกกอไก่ก็เอากอไก่มาใส่ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเรือบวกสระ A ก็ใส่ A รอ เป็นคำว่าเกเร ภาษาอ่านก็คือกอเอเก รอเอเร เกเร แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ เอกอเก เอรอเร เราต้องเอา A ขึ้นก่อนนะลูกนะ นี่นะคะ ต่อไปข้อที่2ทหารบวกสระอะ บวก ลิงบวกสระเอ เห็นไหม ทหารเด็กๆใส่ทอทหารก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นสระที่อยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ทอทหารภูเขาหนึ่งลูก แล้วก็สระอะ ชิดเส้นข้างบน เส้นข้างล่าง ต่อไปมาดูอันนี้ รูปลิงบวกสระเอ ต้องเอาสระเอมาไว้ข้างหน้า เขียน A ก่อน แล้วก็เขียนลอลิง นี่ทออะทะลอเอเลทะเล แต่เวลาเขียนทออะทะเอลอเลนะลูกนะ ต่อไปข้อที่3มอม้าเขียนมอม้า สระอะชิดเส้นข้างบนเส้นข้างล่าง บวกลอลิง เขียนเลยค่ะแล้วสระอิไม่มีขีด แบบนี้แค่นี้มออะมะลออิลิมะลิค่ะ ต่อไปข้อที่4รูปนี้คือ นี่ ฝานะคะลูก เขียนฝอฝา หางยาว บวกสระอะไรคะ สระอาไม้เท้าคนแก่เริ่มจากข้างบน บวกชอช้างหางยาว บวกสระอีมี1ขีด ฝออาฝาชออีชีฝาชีค่ะ ต่อไปข้อที่5กอไก่เขียนเลยค่ะ รูปไก่เขียนกอไก่ บวกสระอะชิดเส้นข้างบนเส้นข้างล่าง บวกลอลิง บวกสระอา นี่กออะกะลออาลากะลา ต่อไปข้อที่6รูปอะไรคะ รูปอ่าง เขียนออ่างเลย บวกสระอีมีหนึ่งขีดค่ะ บวกกอไก่ บวกสระอา เขียนให้เต็มเส้นนะลูกนะ โค้งขึ้นไปให้เต็มเส้น ออีอีกออากา อีกา ต่อไปข้อสุดท้าย รูปแหวน แต่ข้างหลังมันเป็นสระเอ สระเอต้องอยู่ข้างหน้า ลูกก็เขียนเอก่อน แล้วก็วอแหวน ต่อไปลอลิง แล้วก็สระอา วอเอเว ลออาลา เวลาค่ะ เดี๋ยวลูกก็ระบายสีให้คุณครูหน่อย